เรื่องญาณของหลวงพ่อพระภาวนาวิสุทธิคุณ พันเอกวิโรจน์ ทศยันชัย เป็นผู้บันทึก ข้าพเจ้าได้เห็นอภินิหารเกี่ยวกับญาณของหลวงพ่อมาแล้ว คือการทราบสิ่งต่างๆ เมื่อภริยาของข้าพเจ้าป่วยเป็นมะเร็ง นอนป่วยอยู่โรงพยาบาลพระมงกุฎ ข้าพเจ้าไปเรียนถามท่านว่าจะรอดไหม ท่านก็บอกว่าจะไม่รอด แล้วก็ไม่รอดจริงๆ ข้าพเจ้าได้เริ่มหาทุนเพื่อสร้างอุโบสถเจดีย์ที่วัดป่าศรีไพโรจน์ ได้เริ่มหาทุนในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของข้าพเจ้า ที่วัดป่าสารวันเป็นแห่งแรก ในวันบุรพาจารย์ ได้เงิน เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ต่อมาในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ข้าพเจ้าพร้อมด้วยพระครูสนิทเกสโล เจ้าอาวาสวัดคลองเตย มีพระติดตามอีกหนึ่งรูป คฤหัสถ์แปดคน ได้เดินทางไปถวายสักการะพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลก และจะเดินทางต่อไปยังวัดญาณสังวราราม จังหวัดชลบุรี ได้ไปแวะพักที่วัดอัมพวันหนึ่งคืน พวกเราไปถึงวัดอัมพวันประมาณสามทุ่มได้เข้าไปกราบหลวงพ่อ เพื่อขอบารมีพักด้วย เมื่อเห็นข้าพเจ้าหลวงพ่อท่านปรารภขึ้นว่า จะสร้างอุโบสถในที่ดินที่ถวายอาจารย์ฟั่นใช่ไหม ข้าพเจ้าก็งง เพราะยังไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ท่านทราบมาก่อน ท่านรู้เรื่องนี้ได้อย่างไร และหลวงพ่อก็พูดต่ออีกว่า อาตมาจะขอร่วมทำบุญสร้างอุโบสถด้วยได้ไหม ท่านบอกว่าท่านรู้เรื่องที่ข้าพเจ้าและคณะจะมาหาท่านตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว เมื่อวานนี้ก็พูดปรารภถึงอยู่ และเงินที่จะขอทำบุญร่วมด้วยก็ได้จัดใส่ซองเตรียมไว้ให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ข้าพเจ้ารู้สึกขนลุกขนชัน ปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง เรียกท่านว่าเป็นพระเดชพระคุณหาที่สุดมิได้ ที่หลวงพ่อจะร่วมทำบุญด้วย ซึ่งกระผมไม่ได้คาดคิดมาก่อน เป็นบุญหล่นทับลงมาให้เอง โดยไม่คาดฝัน และในที่สุดหลวงพ่อก็ได้ขึ้นไปบนกุฏินำซองที่ใส่เงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทมามอบให้แก่ข้าพเจ้า ท่ามกลางศิษยานุศิษย์ของท่านเป็นจำนวนมาก และต่อหน้าคณะของข้าพเจ้าที่ไปด้วยกันทุกคน ท่านบอกว่าเงินที่บริจาคนี้ถือเป็นกองทุนสร้างอุโบสถ เมื่อท่านได้ก่อตั้งเป็นกองทุนให้แล้วก็จะมีผู้มาต่อทุนตาม จะทำให้การก่อสร้างอุโบสถเจดีย์สำเร็จเร็วขึ้น และในโอกาสเดียวกันนั้นก็มีศิษย์ของหลวงพ่อที่นั่งอยู่ในที่นั้น บริจาคต่อทุนให้อีก สามพันสามร้อย บาท พระเดชพระคุณพระภาวนาวิสุทธิคุณ ท่านมีญาณล่วงรู้ หน้าที่ของข้าพเจ้าและคณะจะไปหาท่าน ท่านรู้ว่าข้าพเจ้ากำลังหาทุนเริ่มสร้างอุโบสถ ท่านได้เตรียมเงินใส่ซองไว้ล่วงหน้าขอร่วมทำบุญด้วย และยิ่งกว่านั้นท่านยังได้บอกข้าพเจ้าและทุกคนในที่นั้นว่า การที่ข้าพเจ้าได้ริเริ่มสร้างอุโบสถครั้งนี้ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตและหลวงปู่ฟั่นอาจาโล ซึ่งทิ้งขันไปนานแล้วนั้น ก็ทราบเรื่องราวที่ข้าพเจ้าจะสร้างอุโบสถเป็นอย่างดี และได้อนุโมทนาให้ศีลให้พรแล้ว แสดงว่าหลวงพ่อสามารถที่จะติดต่อกับผู้ที่ล่วงลับไปสู่ปรโลกได้ด้วยญาณ ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกปลื้มปีติยินดีเป็นอย่างยิ่ง หลังจากที่พระเดชพระคุณพระภาวนาวิสุทธิคุณได้มอบทุนการสร้างอุโบสถเจดีย์ให้แล้ว เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ต่อมาก่อนการจัดงานวางศิลาฤกษ์อุโบสถเจดีย์ ก็มีผู้บริจาคเงินต่อทุนให้เรื่อยๆ ได้ยอดบริจาคก่อนงานแสนบาทเศษ และเมื่อจัดงานวางศิลาฤกษ์ก็ได้รับเงินบริจาคมากมายน่าอัศจรรย์ ทั้งๆที่เป็นการจัดงานในชนบท ได้เงินบริจาค สามแสนสามหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบ บาท ได้มีผู้จองพระประธานหน้าตักสามศอก ราคาไม่น้อยกว่า หนึ่งแสน บาท และมีผู้นำพระประธานขนาดหน้าตักสองศอก ใส่รถยนต์มาถวายในพิธีโดยไม่คาดฝัน เหตุอัศจรรย์ในวันประกอบพิธีในวันวางศิลาฤกษ์อุโบสถเจดีย์นั้น คือไม่เคยมีฝนตกมาร่วมสองเดือนแล้ว อากาศร้อนอบอ้าวตลอดทั้งวัน จนต้องไปหารถน้ำนำน้ำมาฉีดบริเวณงาน เพราะมีฝุ่นมาก ครั้นถึงวันงานคือวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้นเก้าค่ำ วันนั้นทั้งวันอากาศเย็นไม่มีแสงแดดเลย พอถึงเวลา สิบสามนาฬิกาฝนก็เริ่มโปรยลงมาพอชุ่มเย็น และโปรยมาตลอดจนกระทั่งถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสิบสามนาที วางศิลาฤกษ์เสร็จฝนก็หยุดโปรย และมีแสงแดดส่องขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ เหตุอัศจรรย์อีกประการหนึ่งก็คือว่า อุโบสถเจดีย์นี้เป็นธุดงคเจดีย์ คือเจดีย์สิบสามองค์ กว้าง ยาวและสูง สิบสาม เมตร พระเดชพระคุณเจ้าคุณราชพิสารสุธี ประธานสร้างอุโบสถบอกว่า พระเจริญชัยมงคลคาถาเวลาวางศิลาฤกษ์นั้น ให้นิมนต์พระทุกรูปที่อยู่ในวัด ขึ้นนั่งเจริญชัยมงคลคาถา เมื่อใกล้จะถึงเวลาประกอบพิธี ข้าพเจ้าได้ประกาศทางเครื่องขยายเสียง อาราธนาพระทุกรูปเจริญชัยมงคลคาถา ปรากฏว่ามีจำนวนพระ สิบสาม รูปขึ้นเจริญชัยมงคลคาถาน่าอัศจรรย์ และในงานนี้ข้าพเจ้าได้สร้างพระพุทธรูปชินราชจำลอง ภายในองค์พระบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ มอบแก่ผู้ร่วมทำบุญตั้งแต่ ห้าร้อย บาทขึ้นไป สร้างจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง องค์ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นำไปถวายให้พระภาวนาพิสารเถระ หรือหลวงพ่อพุทธานิโย วัดป่าสารวัน นั่งปลกแผ่เมตตาจิตให้ พอวันรุ่งขึ้นวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เลขท้ายลอตเตอรี่งวดนั้นออกเลข สิบสาม พอดี นี่ก็น่าอัศจรรย์ส่วนหนึ่ง ครับ ทั้งหมดที่ผมเล่ามานี้ ขอถวายบูชาพระคุณของหลวงพ่อ ที่ให้ความเมตตาแก่กระผมทุกอย่าง ช่วยชุบชีวิตใหม่ให้และให้การอุปถัมภ์สร้างอุโบสถเจดีย์ บันทึกของหลวงพ่อเกี่ยวกับพันเอกวิโรจน์ พันเอกวิโรจน์ อนุศาสตร์กองทัพภาคที่สอง เป็นมะเร็งที่คอ ภรรยาท่านก็มีสุขภาพดี น่าสงสารพันเอกวิโรจน์มีน้ำเหลืองไหลปวดมาก เป็นโรคมะเร็งที่คอ คนอื่นก็ว่าหมอบอกแล้วว่าต้องตายปีนี้ แต่พันเอกวิโรจน์ท่านเป็นชายใจแข็ง มีสมาธิภาวนาบ้างตามสมควร ไม่มากนัก ใจแข็งบอกหลวงพ่อ ผมคงต้องตายก่อนภรรยา ผมผ่ามาสองหนแล้ว อาตมาก็มาดูคุณวิโรจน์ว่าคงไม่รอด แต่ดูไปดูมาสติบอกว่าเมียตายก่อน เมียก็สุขภาพดีขายของหลายๆอย่าง บ้านอยู่ปักธงชัย คิดว่าเมียต้องตายก่อน ก็มาดูว่าจะจริงหรือเปล่า ต่อมาพันเอกวิโรจน์ปวดหนัก ก็นึกถึงอาตมา ว่าเคยให้มาช่วยบรรยายก็เตรียมกระเป๋ามา หน้าดำมาที่นี่ มาอบรมระดับอนุศาสนาจารย์ รุ่นที่หนึ่ง มะเร็งนี่น้ำเหลืองไหลเหม็นคาว บอกว่าผมมาขอตายกับหลวงพ่อนะ ก็ให้แยกไปอยู่ที่กุฏิ อาตมาแนะนำให้กินเจเสียจะจัดการให้ อาตมาก็ให้ยาไปชง ต้นลูกต้นใบกับต้นไมยราบสองอย่างเท่านั้น แล้วก็นั่งชั่วโมง เดินชั่วโมง แยกจากกลุ่มไปเสีย นอกนั้นอนุศาสนาจารย์ก็อยู่รวมกัน เสร็จแล้วก็อโหสิกรรม ญาติโยมจำเทคนิควิธีการไว้ ถ้าไม่อโหสิกรรมเมตตาไม่ออก จิตใจยังเครียดแค้นเขาอยู่ พฤติกรรมแสดงออกไม่ถูก แล้วกรวดน้ำจะไม่ค่อยถึง โดยจิตใจเจ้าของบอกกับพันเอกวิโรจน์ให้กระทำตามหลังจากที่นั่งเสร็จแล้วดังนี้ ประการแรก ขออโหสิกรรม ไม่โกรธใคร ไม่เคืองใคร ประการที่สอง ขออุทิศส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา ให้เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาเป็นต้น พร้อมด้วยครูบาอาจารย์และบูรพาจารย์ของข้าพเจ้า พร้อมด้วยอนุศาสนาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้ว อยู่สัมปรายภพจงมาปรารภรับส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าณบัดนี้ แล้วไม่ต้องไปหมายว่าให้โรคหาย แต่ให้ตั้งจิตอธิษฐานว่า ตายเป็นตายก็ขอตายที่วัดอัมพวัน ทำมาได้สามวัน พร้อมกับที่ประกอบยาชงกับน้ำให้กินอยู่ต่างน้ำชา แล้วให้กินเจ ในที่สุดก็เห็นเจ้ากรรมนายเวรขออโหสิ เรื่องเวรเรื่องกรรมก็เห็นได้ชัด ขออโหสิกรรมไปตามวิธีนี้ ในที่สุดโรคมะเร็งที่น้ำเหลืองไหลเหม็นคาว กลับยุบหายมาเกิดที่ขา ขาเกิดเป็นแผล น้ำเหลืองไหลอย่างเหม็นคาวที่สุด ทีนี้หายได้พร้อมกับกินที่ชงกินต่างน้ำ จนบัดนี้หายแล้ว พอกลับไปพันเอกวิโรจน์ก็ย้ายจากกองทัพภาคที่สองมาอยู่ภาคที่หนึ่ง ในที่สุดภรรยาก็ถึงแก่กรรมตามที่อาตมารู้ล่วงหน้า ว่าภรรยาต้องตายก่อน สติบอก จัดงานศพภรรยาเรียบร้อย ดังนั้นขอให้ญาติโยมตั้งสติ สติตัวนี้เป็นตัวปัญญาที่บอกเราทีละอย่าง แต่เราไม่สนใจกับมันเลย เราจึงไม่รู้เรื่องอะไร กรมประชาสัมพันธ์เขาก็บอกเราทุกวันแต่เราไม่ฟัง เรื่องความทุกข์ความยากของชีวิต เราจึงพลาดผิดตลอดเวลา เป็นผลงานหลายๆอย่าง วันเวลาที่ล่วงเลยไป แล้วชีวิตคือเวลานั้นมันมีค่าเหลือเกิน ลมหายใจเข้าออกมันบอกระยะของชีวิต ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าสิ่งที่รู้ไม่ได้ห้าประการ แต่เราทำแบบนี้รู้ได้ มีสติบอก ที่ท่านแสดงในพระไตรปิฎกชัด สิ่งที่รู้ไม่ได้ห้าประการ คือ ประการที่หนึ่ง ชีวิตไม่แน่นอน ใครจะรู้ได้ชีวิตของเรา ประการที่สอง รองลงไปนั้นท่านก็บอกชัดอีก บอกว่าโรคภัยไข้เจ็บจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่ ก็ไม่รู้อีก รู้ไม่ได้ ประการที่สาม กาละ ความตายจะมาถึงแก่เราวันพรุ่งนี้ หรือคืนนี้รู้ไม่ได้เลย อย่าประมาท ให้เจริญสติปัฏฐานสี่ ท่านบอกอย่างนี้ ประการที่สี่ สถานที่ตาย เราจะทอดร่างลงในท้องน้ำหรือกลางถนนหนทาง เรารู้ไม่ได้เหมือนกัน ประการที่ห้า ออกจากบ้านนี้จะไปบ้านใคร ตายแล้วจะไปเกิดในนรกหรือสวรรค์ จะไปเกิดที่บ้านใครเล่า มีความสำคัญประการใดเรารู้ไม่ได้ รีบเจริญสติเสีย พอเจริญไปเต็มที่แล้วสติจะบอกได้ทุกระยะ อาตมาจึงรู้ว่าต้องใช้เวรใช้กรรมเขา รู้ล่วงหน้าที่ผ่านไปแล้ว สติย้อนกลับคืนกลับ บอกกฎแห่งกรรมให้เราได้ ธรรมะ พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม สาธุ